สอนมาแน่เลยเหรอ
ได้สบายมากชอบชอบงานเอามาอีกเอามาอีกโว้ย
เอาเลย
ชอบงานชอบงาน
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ชอบงานครับชอบอย่างเงี้ยสนุก
เสียงที่ซ้อมไว้อยู่ไหนคะ
ยังไงจ๊ะไหนยังไงสิ
ไหนบอกว่าร้องเพลงใหม่นิดเดียวไง ไหนบอกร้องนิดเดียว
ฮะ
ไหนบอกร้องนิดเดียว
แถม
ตอนวันนี้แต่งชุดเหมือนกันน่ารักมากอะ
เนาะชุดครูพละ
ครูพละ
ครูพละประถม
ใช่เราในนี้
แบบน่ารักอะจริง
เฉพาะเด็กประถมด้วยนะ ต้องเป็นเด็กประถมเท่านั้นเด็กประถม
ต้องเด็กประถมด้วยเหรอ
หน้างอนมันทำยังไงอะ
เท่านั้น ฮะ นั่งงอนเหรอทำเอาปากล่างมาอยู่เอาปากเอานิ้วอยู่เปล่าแล้วเยอะก็แบบมน
ๆน่างอนอะ
ทำเหรอ
ครับเราชอบแบบมองแบบ ดูในรูป ชอบของเราเนี่ยเราไปดูเลย
กดไม่ได้แล้วอะเต็มปะ
ไม่เต็มหรอก
มันกดไม่ได้แล้วอะ เอาเดี๋ยวนางดีกว่า
ไม่เต็ม
ไปต้องไปแล้วครับขอบคุณนะเจอกันนะพอดีวันนี้รีบไป
โอเคกลับบ้าน วันจันทร์เจอกันนะ
ครับผมบ๊ายบายนะ
โอ้ย
ไปนะ บ๊ายบายนะ
ใส่ตา
อะไรวะ